พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทอดพระเนตรการแสดงอุปรากร มาดามบัตเตอร์ฟลาย เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ทอดพระเนตรการแสดงอุปรากรมาดามบัตเตอร์ฟลาย เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา องค์อุปถัมภ์มูลนิธิ Royal Bangkok Symphony Orchestra และองค์ประธานจัดงานการแสดงอุปรากรมาดามบัตเตอร์ฟลาย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการมาดามบัตเตอร์ฟลาย Costume The Making of จัดแสดงการออกแบบชุดของนักแสดงโดยแบรนด์สิริวัณณวรีจากนั้นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา กราบบังคมทูลรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน ซึ่งสำนักนายกรัฐมนตรีและมูลนิธิ Royal Bangkok Symphony Orchestra ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาร่วมกันจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อุปรากรมาดามบัตเตอร์ฟลาย เป็นอุปรากรร้องเรื่องราวความรักเกียรติยศและศักดิ์ศรี ระหว่างเกอิชาสาวชาวญี่ปุ่น ผู้ยึดมั่นในความรักกับหนุ่มทหารเรือชาวอเมริกัน โดยสละชีวิตเพื่อรักษาเกียรติและศักดิ์ศรี ผลงานบทประพันธ์ดนตรีของจาโคโม ปุชชินี ชาวอิตาเลียน บทคำร้องเป็นภาษาอิตาเลียน ถูกนำออกแสดงครั้งแรกที่โรงอุปรากรสกาล่ากรุงมิลานประเทศอิตาลีในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ถือเป็นอุปรากรเรื่องหนึ่งที่ได้รับความนิยมนำออกแสดงมากที่สุด สิบ อันดับแรกของโลก และเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสยุโรปในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ได้ทอดพระเนตรอุปรากรมาดามบัตเตอร์ฟลาย ต่อมาพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ได้ทรงดัดแปลงบทอุปรากรนี้เป็นบทละครร้องเรื่องสาวเครือฟ้า และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ได้ทอดพระเนตรการแสดงอุปรากรมาดามบัตเตอร์ฟลายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่กรุงเวียนนา สาธารณรัฐออสเตรีย จึงมีพระประสงค์ที่จะจัดการแสดงอุปรากรนี้ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด โดยทรงเป็นผู้อำนวยการแสดงออกแบบฉากและเครื่องแต่งกาย พร้อมทรงคัดเลือกนักแสดงหลัก เก้า คน จากโอเปร่าโปรดักชั่นกรุงเวียนนา สาธารณรัฐออสเตรีย และเปิดคัดเลือกนักแสดงไทยในบทนักแสดงสมทบ และนักร้องประสานเสียงกว่า สี่สิบ คน บรรเลงดนตรีโดยวงดุริยางค์ อาร์ บี เอส โอ อำนวยเพลงโดยนายวาเลนทิน อีเกล ผู้อำนวยเพลงชาวเยอรมัน ที่สำคัญชุดของนักแสดงออกแบบใหม่ทั้งหมด โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา องค์ Creative Director ทรงออกแบบเสื้อผ้านักแสดงหลัก เก้า ตัวละคร รวม สิบสี่ ชุด และอีก สี่สิบ ชุด ออกแบบโดยทีมงานแบรนด์สิริวัณณวรี หลังจบการแสดง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโต ผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เชิญช่อดอกไม้พระราชทาน ถวายแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา และมอบแก่ศิลปินและนักแสดง วงมูลนิธิ Royal Bangkok Symphony Orchestra มีผลงานสำคัญมากมาย ทั้งยังเป็นวงออเคสตราของประเทศไทย ที่ได้รับโอกาสแสดงคอนเสิร์ตในฐานะทูตวัฒนธรรมยังต่างประเทศ อาทิ สาธารณรัฐเกาหลี มาเลเซีย สาธารณรัฐสิงคโปร์ สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม สาธารณรัฐฟิลิปปินส์ สาธารณรัฐออสเตรีย และสาธารณรัฐฝรั่งเศส